สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูต่ายจะมาเฉลยแบบฝึกหน้า หกสิบสาม ค่ะ เด็กๆทำมาหรือยังเอ่ยทำมาแล้วหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราตรวจไปพร้อมกันนะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่ สองจุดเก้า ค่ะ สถานการณ์การบวก ซึ่งคุณครูแอนได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆทำมาถูกหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสถานการณ์การบวก เราดูจากภาพเลยนะคะ ในภาพเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีแมว มีแมวกี่ตัวคะ มีห้าตัวใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีสีขาวนะคะ สีขาวมีกี่ตัวคะ สามตัว สีน้ำตาลอีกสองตัวค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ใดที่เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ ข้อหนึ่งเด็กๆอ่านตามครูต่ายเลยค่ะ มีแมวสามตัว แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัว เป็นการบวกไหมคะเด็กๆ เป็นค่ะสาม มีอยู่แล้วสามใช่ไหมคะ แม่ซื้อมาอีกใช่ไหมคะ มันต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะลูก ก็เลยรวมเป็นมีแมวห้าตัว ข้อนี้ให้ขีดถูกลงไปค่ะ ใครขีดถูกนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกด้วยค่ะ ว่าตัวเองทำถูกนะคะ ต่อไปช่องที่สองค่ะ อ่านพร้อมครูต่ายเลยนะคะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัว อันนี้ใช่สถานการณ์การบวกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มันเป็นการหาผลต่างค่ะ ซึ่งเป็นการลบไม่ใช่สถานการณ์การบวก ข้อนี้ไม่ต้องขีดอะไรลงไปนะคะ ใครไม่ขีดก็ขีดถูกไปเลยค่ะ เพราะว่าถูกนะคะ ข้อนี้ ต่อไปค่ะ ช่องที่สามนะคะ มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว มีแมวทั้งหมดห้าตัว อันนี้เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ เป็นค่ะ ขีดถูกเลยนะคะ เพราะว่ามีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัวเป็นการรวมกันค่ะ บอกจำนวนทั้งหมดนะคะ เป็นการบวกค่ะ ใครขีดถูกช่องนี้นะคะ ให้ตรวจถูกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องที่สี่ค่ะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว รวมมีแมวห้าตัว อันนี้เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ เป็นค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมใช่ไหมคะ รวมมีแมวห้าตัวค่ะ ให้ขีดถูกตรงช่องว่างนะคะ ใครขีดถูกนะคะ ให้ขีดถูกตรงนี้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องต่อไปค่ะ มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่หนึ่งตัว นี้เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้หาผลต่างใช่ไหมคะ ว่าแมวตัวเล็กมันมีน้อยกว่าแมวตัวใหญ่กี่ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งไม่เป็นการเอารวมกันนะคะ ก็เป็นก็ไม่ต้องขีดถูกมานะคะ ใครว่างเปล่ามาก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว อันนี้เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหาผลต่างอีกแล้วค่ะ หาจำนวนแมวสองสีนะคะ ว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นการลบนะคะ ไม่ใช่การบวกนะคะ ก็ไม่ต้องขีดอะไรลงไปนะคะ ใครที่ไม่ขีดอะไรลงมานะคะ ไม่ขีดอะไรนะคะ ก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกด้วยค่ะ อ่า เราสรุปได้ว่ามีโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งถูกนะคะ เป็นสถานการณ์การบวก ข้อที่สามและข้อที่สี่ค่ะ มีสามข้อนะคะ ที่เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ เด็กๆถูกหมดหรือเปล่าคะ ใครถูกหมดปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ แสดงว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ การสถานการณ์การบวกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ